ข่าวดีแชร์ได้
น้ำใจตำรวจภูเก็ต ข่าวดีแชร์ได้แบ่งปันเรื่องราวดีๆกับเรื่องราวของน้องนักเรียนที่ทำกระเป๋าเป้นักเรียนหล่นกลางถนนจึงทำให้สมุดหนังสืออุปกรณ์การเรียนของน้องตกเกลื่อนกลาดขณะที่ในเวลานั้นก็มีรถขับข้างตำรวจสภ.เมืองภูเก็ตกำลังปฏิบัติหน้าที่ได้เห็นเหตุการณ์จึงเข้าไปช่วยเหลือเก็บหนังสือให้น้อง
ยอดตำรวจ
คลิปภาพที่น่ารักน่ารักนี้ได้มาจากผู้สัญจรใช้รถใช้ถนนแถมในคอมเมนต์ยังบอกด้วยว่านายตำรวจท่านนี้โบกรถใจดีมากคุณตำรวจจะมาโบกรถให้เด็กๆในช่วงเช้าเสียงเด็กๆเรียกจ่าจ่าจ่าเรียกให้จ่าช่วยหยุดรถเพื่อเด็กๆจะได้ข้ามถนนสะดวกสะดวกหล่อทั้งกายหล่อทั้งใจที่นี่คือฮีโร่ณภูเก็ต